สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเราสองเปิ้ลนะคะ วันนี้พูดเรื่องอะไรดี
top top topic วันนี้มีเงินหนึ่งก้อนก้อนใหญ่ๆ
ล้านห้าล้านห้ากันพี่ทำอะไรดี
อ่ะสมมติหนึ่งล้านหรือล้านห้าอ่า
เราทำอะไรดีล้านห้า
จะจะว่าไปถ้าสามแสนอะไรเงี้ยก็ถือว่าซื้อได้หลายหลังนะ
ใช
อ่ะไอไอเดียของเปิ้ล
่ อะแต่สมมติว่าเราเราเลสเซว่าเรามีเราถูกลอตโต้มาได้ล้านห้า
อืม
ล้านห้าเนี่ยเราจะอยากลงทุนแบบแบบกระจายความเสี่ยงทำไงดีคะพี่
ก็
ลงเลยดีคะ
บางบางคนอาจจะคิดพอซื้อซื้อบ้านทีเดียวเลยแบบหลังเดียวลงไปเลยตูมเดียวหมดเลยหลังเดียวอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าถ้าสมมติเรามีเงินก้อนหนึ่งน่ะถ้าเราซื้อสักสามหลังหนึ่งสองสามอย่างเงี้ย
สามหลัง
อ่าเอาว่าไปไปซื้อหลังนี้หลังนี้หลังนี้ใช่ไหมสามหลัง
คนละ location ใช่ไหมคะคนละ location
อ่าต่าง location
อืม
คือมันเหมือนกับเราปลูกต้นต้นมะม่วงแต่เป็นเป็นต้นเงินแล้วกันต้นเงินคือมันก็จะได้สามสามสาม location มันก็ปลูก
สามที่ สาม location
ปลูกเงินค่ะ ปลูกให้มันสูงขึ้นสูงขึ้นอ่าเป็นการปลูกเงินสาม
นะ
location แต่ถ้าเกิดว่าคุณซื้อที่เดียวมันก็แค่ location เดียวมันก็ปลูกต้นไม้ต้นเดียว
กระจุกกระจุกว่างั้นเราควรจะกระจายใช่ไหมเหมือนกับวางไข่ไว้ในตะกร้าหลายๆใบ
อ่า กระจายใช่ อ่ะแล้วไอ้แล้วของเปิ้ลล่ะเปิ้ลคิดว่าไง
ใช่ไหม มันคิดว่าจริงๆแล้วอ่ะเราควรจะแบ่งเงินแบบว่าให้ซื้อ สองหรือสามที่จะถูกแล้วเราไม่ควรจะเหมือนเอาไข่ไปวางไว้ตะกร้าใบเดียวเกิดสมมติว่าเราซื้อหลังเดียวเนี่ยไข่แตกเกิดคอนโดนั้นแบบว่ามีปัญหาตึกร้าวหรือเป็นอะไรไม่มีคนเช่าเนี่ยมันแย่ถ้า
ไข่แตก หมด ใช่ อ่าใช่เกิดแผ่นแผ่นดินไหวตึกระเบิดแก๊สระเบิด
ใช่ อ่าใช่
หมดเลยค่ะ
เหมือนเรามีสามมีแฟรนไชส์อะสามสามแฟรนไชส์อะสามหลังสามแฟรนไชส์
นี่มันเออใช่ หรือว่าหรือว่าตึกนั้นมีเชื้อโรคโควิด
โอ้โห
<laughs> โควิดทั้งตึกอะไรอย่างนี้หรือว่ามันอาจจะมีเหตุการณ์แต่พวกคนเอเชียจะถืออย่างว่าสมมุติเกิดมีคนเสียชีวิตที่ที่ตึกนั้นเออมันก็ความรู้สึกบางคนก็แบบมันไม่น่าอยู่อุ๊ยตึกนี้มีคนเสียชีวิตหรือมีฆาตกรรมอะไรอย่างเงี้ยบางครั้งมันก็มีส่วนมันมีเอฟเฟกต์เท่านั้นเราควรจะกระจายกระจายความเสี่ยงอ่า
ใช่ ที่ตึกนั้น แบ่งเงิน กระจาย ใช่ค่ะ
ประมาณนั้น
แล้วก็การกระจายความเสี่ยงอันเนี้ยมันคือมันเหมือนกับ return มันจะเร็วด้วยเพราะว่าคนเช่าอ่ะสมมติเราซื้อหลังละเจ็ดเจ็ดเจ็ดแสนเจ็ดแสนคนเช่าก็อาจจะสักหลังละห้าร้อยหกร้อยห้าร้อยแต่ถ้าเราซื้อหลังเดียวเลยล้านห้าเนี่ยค่าเช่าจะพันกว่าเนี่ยอาจจะหาคนยากนิดนึงในช่วงของโควิดด้วย
อืมใช่
ค่ะ
อาจจะมีจังหวะที่แบบว่าตึกนี้มีคนเช่าตึกนี้ไม่มีคนเช่า
ใช่ค่ะ
มันมันก็มีบ้างเพราะส่วนมากเวลาเขาเช่าอ่ะสัญญาหมดผู้เช่าย้ายออกอาจจะมีช่วงเวลาสองสามที่หนึ่งเดือนที่หาผู้เช่าใหม่
ใช่ค่ะ
อ่าก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะแล้วใครนะคะอ่ะฝากไว้คิดแล้วใครนะคะที่มองหาอสังหาไม่ว่าจะเป็นบ้านพร้อมที่ดินอพาร์ตเมนต์
ก็ฝากไว้แค่นี้ ค่ะฝากไว้คิด
home terrace หรือทาวน์เฮาส์นะคะเรามีหลาย location ที่คุณเลือกและจับจองทนายนะคะให้คำปรึกษามีทีมงานนะคะแล้วก็โบรกเกอร์ไฟแนนซ์ก็มีทีมงานแล้วก็ฝากไว้นิดนึงนะคะใครที่ยังเช่าบ้านอยู่นะคะคุณกำลังจ่าย
เงินให้กับเจ้าของบ้านไป
อ่าจ่าย home loan ให้กับ
ให้กับแบงค์ให้คนอื่นไป
อ่าเท่ากับคุณโยนเงินทิ้งทุกเดือนถ้าอาทิตย์หนึ่งจ่ายค่าเช่าประมาณสี่ร้อยอย่างเงี้ยปีหนึ่ง
สี่ร้อยสองพันสี่สองหมื่นกว่าเหรียญ
ปีหนึ่งมีห้าสิบสองอ่าปีหนึ่งมีห้าสิบสองอาทิตย์เนี่ยก็เป็นหมื่นเหรียญคุณโยนเงินทิ้งก็มาปรึกษากันได้นะคะแล้ววันนี้นะคะขอทุกคนนะคะ
สองหมื่น ใช่ค่ะ
สุขภาพดีมั่งมีมั่งคั่งโชคดีทุกเวลาทุกนาทีนะคะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ ไม่ชอบไม่แชร์ I don't care because
Because I love you ค่ะ บาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ